ค่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางฮานอยเนาะค่ะ ฮานอยของเจตารูดสามนอยเนาะค่ะหมู่บ้านนี่ยี่สิบเจ็ด เจตาเข้าไปเลขเบิ้ลสามสามเนาะค่ะล่างสามสามรอบพิเศษเนาะ ของเจตาเข้าไป บ่หลุดพี่น้อง ได้อยู่อันน้อยนึง เข้าอยู่ เข้าน้อยนึงบ่หลุดเนาะ เข้าไปสามสามเนาะค่ะ เอาวันที่ยี่สิบแปดมาแล้วค่ะ ของเจตา รูดสามน้อยค่ะ สามน้อยเจตาจะมีวิ่งรูด สองกับหกค่ะ สองกับหก สองตัวสี่หางเนาะหกห้าหกสี่หกสองหกหนึ่ง เบิ้ลก็จะมีสองสองหกหกค่ะ สามตัวสามหาง สองหกสองหกหกสี่สองหกสองสองค่ะ ฮานอยค่ะ ฮานอย สามรอบของเจตาเนาะจะมีรอบพิเศษ ห้าโมงครึ่ง ปกติหกโมงครึ่ง วี ไอ พี ทุ่มครึ่งค่ะ มีทุกวันเนาะ มีทุกมือเนาะค่ะฮานอย เอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปกับ เจตา แคปหน้าจอค่ะเน้นเจาะอย่าลืมเด้อพี่น้องลืมบอก สายวิ่งสายลูดก็อย่าลืมสองกับหกหกห้าหกสองค่ะหกสองหกสอง ตัวเด่นของเจตาเนาะค่ะ เอาต่อไป ค่ะ ต่อไปเป็นของอเพชร ของอเพชรก็หลุดไปเนาะค่ะสองตัวไม่เดินเนาะของอเพชรเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะ ของอเพชรไม่เดิน ไปไม่เนาะค่ะมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดไปต่อเนาะ กับอเพชรเนาะค่ะ อเพชรเพิ่นให้มาแล้วเนาะค่ะ ไปต่อ รูดสามน้อย รูดสามน้อยกับอเพชร วิ่งรูดของเพิ่นก็จะมี สี่กับห้าค่ะ สี่กับห้าสองตัว หกหาง สี่หกสี่ห้าสี่สาม ห้าสามห้าสองห้าหนึ่งค่ะ เบิ้ลก็จะมีสี่สี่กับห้าห้า สามตัวสามหาง สี่ห้าสองสี่ห้าสามสี่สี่ห้าค่ะ เอามือแรงไปลุ้นกันค่ะไปจะไปกับอเพชร ไปห้าน้อยรูดสามน้อยเนาะ เน้นจอเพิ่นสี่หกกับห้าสามค่ะแล้วก็สี่สาม ห้าหนึ่ง สามสามตัวสองหางค่ะสี่ห้าสามสี่สี่ห้า กราบขอบบุญขอบคุณอเพชรค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็กราบ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะที่เพิ่นเข้ามา ให้กำลังแรงใจ คอมเมนต์เข้ามาตามทุกแนวทางเด้อครับเจตาว่าซั่น ตามทุกแนวทางเด้อค่ะตามอยู่ค่ะว่าซั่นโอ้กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะที่มาเป็นกำลังแรงใจช่องน้อยๆของเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเอาต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นของ ล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะ ล็อกเทียนทะเลของเพิ่นกับเขา บ่เข้าเนาะค่ะ หลุดไปสองตัวเนาะ ล็อกเทียนทะเลหลุดไปสองตัว วันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ นี่วันที่ยี่สิบเจ็ดของเพิ่น ไม่เข้าเนาะค่ะ ไปใหม่ค่ะไปใหม่ไปต่อ ไปต่อกับล็อกเทียนทะเล รูดสามน้อยของล็อกเทียนทะเลก็จะมี ห้ากับศูนย์ค่ะห้ากับศูนย์สองตัวหกหาง ห้า เก้าห้าแปดห้าเจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์สามค่ะ เบิ้ลก็จะมีห้าห้า กับศูนย์ศูนย์ สามตัวสามหาง ห้า ศูนย์ห้าเก้า ห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าห้านะคะ กราบขอบบุญขอบคุณล็อกเทียนทะเลค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจตาเนาะกราบขอบคุณหลายๆค่ะ ห้าเก้าศูนย์ห้าห้าเจ็ดศูนย์สามเด้อค่ะเด่นเพิ่น สามตัวมีหนึ่งหางค่ะศูนย์ห้าเก้า พิจารณากัน ถ้าชอบก็จัดเนาะค่ะไปห้าน้อยสามรอบกับล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะแคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอ ไปจะไป รูดสามนอยกับ ล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะ เอาต่อไปค่ะต่อไปเป็นของใครแคปหน้าจอค่ะ เป็นของชอชัยชาญค่ะ ชอชัยชาญวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเนาะค่ะเข้าไปพิเศษ เข้าไปตัวเบิ้ลเนาะค่ะเลขล่างเพิ่นเบิ้ล ถือว่าบ่หลุดเนาะ ไม่หลุด กับขอบบุญขอบคุณช่อชัยชาญค่ะเดี๋ยวแนวทางมาวาง ทางช่องเจตาเนาะไปใหม่เนาะค่ะ ไปกับชอชัยชาญใหม่ ไปใหม่ วันที่ยี่สิบแปดเนาะ ไปใหม่ ไปต่อมือแรงรูดสามน้อยกับชอชัยชาญค่ะ ชอชัยชาญ วิ่งรูดจะมีสี่กับหนึ่งค่ะ สองตุสองตัวหกหางสี่เจ็ดสี่หกสี่ห้า หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกค่ะเบิ่นก็จะมีสี่สี่กับหนึ่งหนึ่ง สามตัวสี่หางสามหาง เห็นเลขสี่ค่ะพี่น้องขออภัยหลายๆ สามตัว สามหางเนาะค่ะสี่หนึ่งห้าสี่หนึ่งหกสี่สี่หนึ่งค่ะ เน้นเจาะจะมีสี่หางเนาะสี่สี่เจ็ดหนึ่งสี่ สี่ห้า หนึ่งหก สองหางสามตัว สี่หนึ่งหกสี่สี่หนึ่งค่ะ รูดสามน้อยกับชอชัยชาญเนาะค่ะเอาแคปหน้าจอไผจะไปต่อมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะรูดสามน้อย มีทุกวันเนาะ รอบพิเศษรอบปกติรอบ วี ไอ พี ค่ะ ทางช่องเจตาพารวยมีสามน้อยเนาะค่ะ มีสามรอบค่ะ เอาต่อไปค่ะ หน้าจอแล้วต่อไปเป็นของ เจ๊ปากแดงค่ะ เจ๊ปากแดงของเพิ่นเดินอยู่เด้อค่ะเมื่อวาน วันที่ยี่สิบเจ็ด เข้าไปเต็มเต็มหนึ่งรอบเนาะค่ะ หนึ่งรอบรอบ วี ไอ พี หนึ่งเจ็ดแบบบ่ได้กลับ กับบ่หลุดเนาะค่ะถือว่าเดินอยู่ เข้ามาเข้ามาหนึ่งรอบเนาะค่ะ เข้าหนึ่งรอบกะ หนึ่งเจ็ดแบบบ่ได้กลับเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเจปากแดงหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ตัวใหม่เพิ่นไข่มาแล้วค่ะวันที่ยี่สิบแปดเฮาก็ไปตามต่อกันกับเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบแปด เอาเตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะใครจะไปกับเจ๊ปากแดง เจ๊ปากแดง วิ่งรูด รูดสามนอยเพิ่นให้มาหนึ่งกับสามค่ะ หนึ่งกับสาม สองตัวหกหางหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งค่ะ สามเก้าสามแปดสามเจ็ดเบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับสามสาม สามสามตัวสามหางหนึ่งสามเก้าหนึ่งสามแปดหนึ่งหนึ่งสามค่ะ มือแรงไป รูดสามน้อยกับเจปากแดงเนาะค่ะเน้นจอเพิ่นจะมีหนึ่งสามกับสามเก้าค่ะ สามเจ็ด สามตัวสะสองหางหนึ่งสามเก้าหนึ่งหนึ่งสามค่ะ ไปลุ้นกัน รูดสามน้อยกับเจปากแดงเนาะค่ะมือแรงเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวาง ทางช่องเนาะบ่ว่าจะเจ๊ปากแดงอเพชรชอชัยชาญล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะ เพิ่นเอามา วาง ทางช่องเจตาก็กราบขอบพระคุณหลายๆบ่มีแนวทางก็จะบ่มีช่องเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ขาดบ่ได้คือ เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะค่ะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเจตาเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอพี่น้องโชคดีมื้อแลงเด้อค่ะไป รูดสามน้อยเนาะ ขอให้โชคดีแล้วก็ขอให้มีความสุขค่ะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยเดินทางไปไหนก็ขอให้มีโชคเนาะค่ะ กลับมาก็ขอให้มีชัยคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ